ตามนโยบายของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาภาค ห้า ดำเนินโครงการฟาร์มต้นแบบเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตรให้กับประชาชนนั้น หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ จึงได้จัดทำโครงการฟาร์มตัวอย่างซะเราว์ แตร็ย สะเร็น การปลูกข้าวหอมมะลิแบบครบวงจร โดยใช้พื้นที่ของหน่วยจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไร่ มาพัฒนาให้เป็นพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เพื่อเป็นแหล่งอาหารในชุมชน และเป็นแหล่งเรียนรู้กิจกรรมต่างๆ ในการปลูกข้าวแบบครบวงจร โดยการนำเทคโนโลยีการเกษตรยุคใหม่มาปรับใช้ เช่น การใช้โซลาร์เซลล์ในระบบสูบน้ำเพื่อลดต้นทุน โดยผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น วิถีเกษตรอินทรีย์ ที่เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเชื่อมโยงกับกิจกรรมต่างๆของหน่วยที่มีอยู่แล้ว อันได้แก่ กิจกรรมโรงสีข้าว การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ การเลี้ยงโคเนื้อ กิจกรรมโคกหนองนาโมเดล แปลงสมุนไพร การเลี้ยงปลาในนาข้าว หน่วยได้สร้างกลุ่มเครือข่ายเพื่อประสานความร่วมมือของส่วนราชการและกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ทำให้สามารถพึ่งพากันได้อย่างเข้มแข็ง และเพิ่มเติมด้วยแนวคิดในการปรับปรุงภูมิประเทศให้สวยงามและน่าสนใจ สามารถเป็นแลนด์มาร์คในการสร้างกิจกรรมการท่องเที่ยวในหน่วยทหาร ได้แก่การสร้างอาคารจำหน่ายผลผลิต โดยการนำไซโลเก็บข้าวเปลือกมาดัดแปลง รวมถึงการสร้างสะพานไม้และศาลาชมวิว อีกทั้งปรับทางวิ่งเทรลในภูมิประเทศรอบแปลงนา นอกจากนั้นแล้ว หน่วยยังได้ช่วยเหลือประชาชนในการสร้างบ้านดินจิตอาสานทพ และทำแปลงเกษตรพอเพียง เพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับผู้พิการและยากไร้ รวมถึงการสนับสนุนโรงเรียนบ้านลำพุก ในโครงการอาหารกลางวัน ที่เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัวภายในพื้นที่ของโรงเรียนและหน่วยจำนวน สาม ไร่ ทุกกิจกรรมล้วนเป็นการขยายผลการพัฒนาแนวทางพระราชดำริ ซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนมีความอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสมกับความมุ่งหวังที่ว่าศาสตร์พระราชาพัฒนาสู่ความยั่งยืน
ส่งอ้อมกอดพ่อภูมิพลสู่ชนรุ่นหลัง กองทัพไทยรวมแรงใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกระษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหา ยใจเพื่อไทยทั้งชาติราคี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน